แล้วเลี้ยวตายเบิ่งตายแต่ผู้บ่าวนะกูบอกว่ามึงอย่าเบิ่งอย่าเบิ่งเฮ้ย
มันสิตายไว้ว่าใครออกมันเกี่ยงนะบ่
หาทมมึง
แม่มันสิหา
ล่มพี่น้อง
เรียนเข้า
โอ้ไปแท้ๆไปไล่งัวผู้บ่าวนั่น เฮ้ย
บ่ได้ไปไล่งัวเด้อกูไปนี่เด้อ
มึงสิไปไล่ยาง
เช้ารถเด้อ
เออ
เขียน
เฮ้ยยางมึงว่าน้อยยางมึงว่านี่นั่น คุณอยากเก็บพี่น้อง
มุดเข้ากูกับมุน
โอ้ยได้จักโตให้กูเบิ่งแน่
กิโลเดียวเช้า
อันนี้เฮ็ดบ่
เฮ็ดสมาปี
เออดีกัน
พอดีแกงใส่กันกับอันนี้
เออ พี่แกงอ้อยพี่น้องเออเพิ่นมาแต่ กลจิรงจิรออะไรยังไงก็ว่ากับไปเนาะพี่น้องเนาะไปหาเห็ดพร้อมก็ได้สัก
มาเด้อความ เจ็บปวดนิดหน่อย นี่แล้ว
มื้อน่ะไปเอาอันเฮ็ดไข่ในพูดมาเข้าไปพาจะไปแต่ละเธอในช่วงราคาน่ะได้อัด
ไปกับอันไป กับบ้านอันอยู่เช้านี้นะ
จูบเจ้ากับป้ากับป้านี่ก็สิวะมึงชื่นมาก่อนนะ
เด็กปิดแล้วเอาในบอลอันทำซอดนี่แล้ววะ นี่พี่น้องจ้าเพื่อนเพิ่นเป็น
ทำซ่อนเห็นเขาเอาอยู่
กลจิรอแล้วก็ได้เก็บเห็ดมาพร้อมพี่น้องเอ้ย
นานามันคือจับไปก่อนเอาเจ้า
ความมานเนาะเห็ดไข่จ้าเห็ดไข่ก็ได้พี่น้อง
ในเซลลูลองเขาบอกแท็กซี่นั่นว่าเขาที่ไปแว่นั่นว่า
เห็ดละโงกนี่ก็มันส่วนหลายก็จะเป็นเห็ดละโงกเหลืองเนาะพี่น้อง
ในทางแว่เขาเลยนะ ที่
อันนี้ก็คือเห็ดขานกยูง
แล้วงกคาบ่ ได้หันแล้ววันห้าเอานั่นว่ารถนี่เป็นน้องนั่นไก่สีแม่คันนั้นดอดน้อยนั่น
เนาะพี่น้อง คุณ
เห็นแล้ว
ห้าช็อกไข่มึงยืดดินั่น
โอ้พี่น้อง
เอามือเช้าที่ท้องจูไม่เสร็จไหน
จ้ากันเป็นลมจ้า
โอ้กระจูไข่บางไงแล้วหาช็อก
ไปแต่บ่ายจนค่ำพี่น้องได้สำเนียพอดีแกงเอาเนาะหน่อยนึงเนาะพี่น้อง
ก็เอาน้ำแปะนั่นนะกลางหนานั่นได้เช้าอันมือไปกินอะไร
แต่ว่าดอกนี้ละสวยแฮง
บอกพูดให้ใครละโงก
พูดละชามไข่นะ
โอ้ยางก็ได้ยางเพื่อนสาวพี่น้องมาประมาณรถล่มโอ
หรือว่าที่น้องที่สุดนะอยู่กับมือให้โกเอาไปดีๆกิน้นะ
จะเป็นสาดเนาะพี่น้อง
มันมาหาเจ้าแล้วเจ้ามีอยู่ต่อไปปีเลอร์ป่ะ
เฮ็ดช่วง
มาเบิ่งจีรอเพิ่นพี่น้องจ้า
เฮ็ดช่วงข้าวก็ได้
เฮ็ดโก้มันเริ่มจะอ้อนแล้วคือเพราะว่าของน้อยมันได้ลายแล้วของมือนี้
ขออนุญาตหนีบกันพี่น้อง
เอาก็ได้
มันก็ตาน้อยเฮ็ดโก้เนาะเฮ็ดโก้นี่เด้
ดีนี่พี่น้องจีรอเพิ่นก็ได้อยู่เด้อ
แต่ว่าคำมันแดดนี่คือมันฮ้อนอะไร
มวยไม่จักเนาะ
เป็นปีอีกแล้วพี่น้องเป็นปีอีกแล้ว
มันหนักไปหาตะวันเก้า เนาะ
เหลือ
ขึ้นหัดต่อบ้านตาพูดแต่เติมยาง
ปีกแล้วจ้าปีกแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่
มาคิดไปเก่า
ซับน้ำก็มีจ้า
ผลดอก 150แต่จูบไปสองร้อย
มันกุดไว้
โปะนะ
เก่าอะไร
มีต้นลอยโซลามีแต่ตัวแม่เนาะพี่น้อง
เก่า
มีแต่มันออนไลน์ในแถวว่าแต่ละกงไห่นี่ก็เริ่มกินในเฮ็ดปีนี้มันยังอ๋อเฮ็ดก็ออกแล้วละอ่านไม่
ขัวมัน นี่พี่น้อง นี่แหละจิรอยามนี่แหละมันพี่น้องเอ้ย จิรอออกปีกนี่มันจ้าตามเส้นไม่สมแซ
แต่ตามมันออกไป่แต่เก้าแล้วแต่มันออกไปนี่โอ๊ย
บเนาะพี่น้อง
ถ้าโกอะนี่มันก็เริ่มกินแล้วเฮ็ดโก
จากมือก่อนจะสิไปพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้
ใหญ่ครับพวก
เห็นไปสิก็มาขัวกินแซ่บคือหยังนี่เนาะขัวใส่แบบมาขี้หูทอดใส่แบบมาขี้หูซื้อขึ้นมาทำไม อัดไว้ให้นางก่อนพี่น้องได้ทั้ง
เล่นนั่งเหมือนนั่งหน่อย
จิโร่ได้ทั้งเห็ดพี่น้องเอ้ย
ที่เล่นกันหลอกแล้วมาเพื่ออาจกินนั่งมัน
เรียนสิแบบ
เนี่ยเราจะไปเออ
มาจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อกินตามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปีนี้นั้น
ยังยกกับเพียนหน่อย
ยังมี
พวกผักนั้นตุนไว้ไงว่าปัวเมยไม่ได้สิแต่ผู้ห้อยเป็นโพงอะไรแห่ตามตามได้ไม่ได้กินพวกผักห้อยย่าเดี๋ยวนั้น
เห็นอยู่บ่พี่น้องอ้าวยับเข้ามาใกล้ๆใส่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือมืดฟ้ามัวดินมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยฝนสิมาอีกแล้วฝนจะมาอีกแล้วจ้า
แต่ว่าได้แล้ว
ทางนี้ได้แล้วเด้ออันลงไป
แต่ทางนี้ยังบ่ทันได้กลับเทื่อพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วมากระหน่ำมาเถอะ
เพิ่นหากมาแต่ขุดแต่กลพี่น้อง
มึงแห้ง แม่มันเอาเฮ้ยไล่ผูกเติมไป
อืม
มาห้อยผูกได้โอ้เก็บจุ่ม
นะเฮ้ย
อืมอืมอืม
โอ้ลูก
อืม
ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เนาะเฮ้ย
ยาก็ดีว่ะ
หญ้ากับบ่จังดีกระดอนแน่น้
คนว่าเข้ามาดีตายแท เนาะเฮ้ย
หญ้าก็รู้จักว่าจะได้แนว้ได้ผล
งาตัวแห้งดีแต่ว่าเฮ ยงาตัวแห้งก็ได้เอามุงชุกกะ โรยลูกเฟอร์มักนี่ชุกไก่ลูกไฟไปเอาเฮ้ย
อืม
ไก่ลูกไข่
อืม
ให้ลูกชายกันมาได้บ้าง
เจ้า ไอ้ม่วงแค่ไปเนาะม่วงดอกบุญนาเลยครับ
ทางลูกชายน่ะบ่ปากคันว่าสิลงไปใกล้ล่ะอย่าลงได้
อืม อืม
ปบหน้าปบหลัง
เมื่อได้อ่านเอาข้องแมวแหลมากินนะแซ่บกูกินกะเพราจนเบิดกลางคืน กูสาดกินได้เดินบ่
มักนาวพอมักเดี่ยวนี่พอยุ
นี่เด้นี่นะอันนี้มันมีอยู่
กูสาดกินอยู่นี่เลย มักเล่นแม่นบ่
อืม
มากันสิเป็นละ
ต้องไปอยู่กับเขาอยู่ไข่เนาะ
ให้นางต่ำพี่น้องเพราะว่านางต่ำแซ่บ
มาเคยสิให้สารมาปลูกกินได้เดินนี่แล้ว
จ้า ถ้าเบิดบอลหรือสองหมัก
คนบ่ทันมาง่ายดอก
มันเบิดบ่
แม่เข่าขึ้นไปเอาก็เด้อ
เอาใส่ช่องหมากก็ได้กันมันไว้ตำข้างหน้าก็ได้
โอ้ยยังเรือหมักเดี่ยวนี่
กันนะก็ ใส่มันเบิดซะเอามาหามเอ้ย ข้างๆข้างๆ
ของกระทืนกระเจียวไว้กับเรือหมักเดี่ยว
เฮ็ดไข่เนี่ยไปจี้อะไรแม่เอาไปล้างมาจี้กินนะแม่
กินพี่น้องเอ้ย อันไหน
เฮ็ดไข่นะ
บ่ ให้เข้ารถ
มันว่าไว้พูดเด้อมันว่า
แล้วมือเริ่มบัตรออกมาเนี่ย กำหนดเป็นเดือนหนึงบ่
จะ
เอาเข้ากันเด้อ
จ้า
สิมีฮอดละมั้ง
อะไร
มันจะบ่ฮอดแต่ว่ากำหนดนะเขาว่าเดือนหนึงมันบอก
กำหนดนะของนอนเดิน
ได้แล้วรถนะ
เศร้า เศร้ากูมือ
จะไปมื้อว่ะ มันกะ
เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่บ่นางสิไปกอดทอมอปลาแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ทัก
สิบ่ได้หนาแล้ว
กูยังบ่ตาย
ยังบ่
ยังไม่ได้นะ
กูแค่ไปทำงานหรอ
จะไปทำงาน
ไปทำงานท่าใดพี่น้องจะฝากเด้อพี่น้องเห็นนางกะทักทายสิฮะสบายดีแน่
ลังซิดเลยแหละ
อยู่ทุกที่ปทุมธานี
ปทุมธานี จ้า
มีหลายที่ ชลบุรีบางแสน
จ้า
อยู่มาแล้ว
ไปเห็นกับทักทายได้พี่น้องจ้าบ่ได้ยิงดอกจ้า
บอกน้ำซื่อ
แห่งพ่อน้ำซื่อๆ
บ่ว่าน้ำซื่อๆเนี่ยก็บ่จักสิเว้าได้ไดจะบ่ได้ทัก มาผามายืนเบิ่งหน้าขอยอยู่ขอยสิเว้าได้ไดซะนะ
อืม
สิถามก็บ่ถามสิปากก็บ่ปากเบิ่งอยู่
อืม
ใช่ใช่ไหมเพิ่นสิว่า
อืม คืออะไรคะเจ๊หงผ่อนมา
โอ้กันในระดับเจฮงนี่คือว่าเก่งหลายเติบเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
ตั้ง100 200คนพู
พ้นมาแล้ว พ้นมาแล้วพ้นมาแล้ว
อาฝนมาพี่น้อง ฝนมาแล้วฮะกับเจ้ากัน
เอาบ้าน
พี่น้อยมึงเสียไว้ไม่ใส่น้อย
อันไหน
ขึ้นมาตำขึ้นมาตำ
มึงที่ตับในสายบัตรนี่ตับในบอเสียบไพ่อันเอ้ย
ตามจากพ้นนี่แหละ
ตามจากฝนบอในสายจ้องนะไปว่าในสาย พี่น้องตากฝนไปแล้วพี่น้องตากฝน ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย กลางจ้องก่อนพี่น้องนี่ แต่ก็บ่ได้มีอันจับด้วยเนาะ มาพี่น้องย้ายเข้าห่มก็เด้อพี่น้องเอ้ยเอามุมนี่ซะพี่น้องเอ้ยสิมากางให้นางซะก่อน
แห้งมาแล้วแห้งแห้งแห้งมาแล้วแห้ง
ง่ายบ่ ง่ายขนาด
ง่ายตัวเฮ้ยมันแห้งแล้วเฮ้ยไป
ง่ายก่อนพี่น้องจ้าง่ายก่อนง่ายก่อน
โอ้ย
มาจ้าพี่น้องเอ้ย นางต่ำโซปรีมือจ้ามันเข้าอยู่บ่โทรศัพท์นี่
เอา
เอาเห็นบ่พี่น้องเอาสำนิซะเนาะมุมกว้างเอาซะ ตามพี่น้องตาม
หัว
แต่บ่แซ่บก็อยู่ที่นางจ้าวันนี้กะ เครื่องก็อยากครบอยู่เด้อพี่น้องเด้อครบแล้วได้บัตตีหน่อไม้ก็มีจ้าขาดแต่หอยเครื่องครบขาด
หอยน่ะมีอยู่
หอย
แต่บ่ได้เอามา
จ้าหอยหยัง
หอยก็อยู่น้อง เชอรี่ปิยพร
จ้า
แล้วซินดี้ก็เอาขึ้น
ตามเสเบิดนี่อีน้อย
มา
เดี๋ยวจะครับเอามะนาวใส่ก่อน
มันจะออกมาพี่น้องเอ้ย
มะนาวก็จะไม่อนาถาบีบย่ำได้กล้ามเป็นย่ำนั่น
นี่ ใช้อะไร ไปแล้ว บักนาวกา ง่ายแต่หน่วยหักน้ำบ่มีพี่น้องโอ้ย ตัวอุดมสมบูรณ์อยู่น้ำก็ได้ตกอยู่คู่มือกับบ่ได้มีน้ำให้ใส่
กระดาษเนาะมันเป็นอะไรบ่ดี
กระดาษเป็นแก้วลง
มันหลอดตายย่ำแรงมากแล้วมันเป็นย่ำ คนแล้วมันสิปรับตัวบ่ทัน เพราะว่าพูดว่าผู้อันผู้มาจากกรุงเทพนะผู้ว่าถูกจำนะหมาแต่เมื่อเริ่มครับ
เฮ็ดหวานถึง
จังหวะอันนายพยินจ่าว่าอัน
เห็นอยู่ว่าพี่น้องมือเสียบ
มันมาแล้วอย่าปากไปปล่อยชื่อน้องกับมันอย่างนะ แล้วเอาไปให้หมด
เอาไปไหน เอา ปีละ ปล่อยปลาทำงานมีคันคันเท่ากันนะ
ฮะ
เปิดกล้องปิดกล้อง
ยาจีนั่น
สิจีบ่ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกว่าซั่นเห็ดปวกผู้ไทยพี่น้องจ้าแต่ว่าเห็ดไข่บ้านผู้ลาวจ้าพี่น้องผู้ลาวเอิ้นว่าเห็ดไข่
เฮ็ดไทย เฮ็ดไทยคนลาว เฮ็ดปวกผู้ไทยเฮ็ดไข่ลาว
จ้าให้นางตำพี่น้องเอ้ย โซฝีมือนะคะ สุดแซ่บ หมดบ้านก็มีแต่นางนี่แหละ
เนี่ยมะนาวมีคมแล้ว
โอ้ยใส่แล้ว
ใช่แล้วเรียบร้อยเจ้า
ใส่แล้วเรียบร้อยจ้า
มะนาวน้อยแล้ว
เรียบร้อยเจ้า
โอ้มันมัวนะพี่น้อง เอาซ้ำนี้เอาซะเนาะเครื่องเขาก็นี่จ้ามาม่า
มะนาวตะกี้นะปูน้ำบ้านนะเต็มยูทูบแล้วบ้านนี้ก็พอนะหมูปุ้ยบ้านนโมงไปได้อยู่บ้านนโมงกูนี่
โอ้
มันหนักป่ะ
เราน้อยนี่
มันหนักเป็นนี่
น่ะเป็นน้ำนี่บีบแล้วน้ำลายๆกาบางๆ
ขึ้นไปเอาติบข้าวมากินจ้าพี่น้องเอ้ย
น้ำลายได้อันนี้นะ
ใส่ตัวก็เอาเซเว่นปิ้งแล้วค่ะ
กินได้
นี่สุดนะอัน
มันก็ยังไหวอ่ะเจ้าแล้วมันไม่ยุบใช่มันไม่นะตัวก็เอ็ดอะไรกัน
ตะกี้กับพวกมันได้เยอะพวกห้าง่ายเลยนี่
กินได้มันเป็นยัง
พี่นั่นไปผงสิ
ดิบๆมันกิน
เป็นอะไรน้อย
เจ็ม
มาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆจ้า
เอากะยิงไปล่างมันนี่เด้นี่น้องยิงนี่
ไปกินพิซซ่าหน้าบ้านพอแล้วฝนตก
กินหน้าบ้านจ้า
น้องยิงลี่กับแมวเป้าเนี่ย
มันห้าแล้วก็
โอ้ยมันเบิ่นแล้วไม่ไง ปูนี่รถหรือว่ายังตกอยู่คนนะ
ยังบ่นะ มันมาเลยได้จ้ะ
แม่หอบสาดแรง
มาเข้าหอบชาแหลนอีก
ไปเบิ่งหมอลำแบบนี้เนาะหมอลำเขายังเบิ่ง
ไปโมได้โยกไปหน้าบ้านพอแล้ว
หอบสาดแรง
ตอนเด็กพอแล้ว
จ้าหน้าบ้านกับหน้าบ้าน
แล้วไปใต้ย่อแล้ว
หยวกๆจ้าพี่น้องจ้าน้ำลายแตกรอบค่ำพี่น้องเอ้ย โอ้
มันก็ไปแล้วก็ไปได้เคยเลยย่างจะเป็นยังไง
หอมเลยพี่น้อง
พอ
ทั้งหอมเห็ดทั้งหอมมันยวมโลด
แกะเด้แล้วสีมือก่อน เธอมีพออีก
ว่า
นายได้สลับหมูไปลงมาสอบที่ไปเลยมาห้าขีดเลยถึงหมดมาใช่นะ
โอ้ยก่อนน้ำไม่จะนำมุ่นแล้วจะนำกระเหยียบมันจะพุ่น เหลืออีกน้อย
จริง
รส 3น้ำตาล4เกลือ5น้ำปลา6ตำ
เสร็จแล้ว
เออ
เสร็จเทให้หมาแดกหมายังไม่แดกหมายังเมิน
เดี๋ยวมายังเมินบอก
มันจะแดกได้ยังไงเกลือ
เอาใส่ถ้วยจ้า
6น้ำปลา5
เอา ไปจ้าพี่น้องจ้าตักจ้ายั่วๆจ้าพี่น้องจ้า
เล็บกระดำแน่เด้อครับพี่น้อง
จ้า
แต่เอาขี้เหล็กปะทอทิม
ตั้งแต่ขึ้นแต่ดำหน้า
อมขี้เหล็กปะทอทิมมีทอเลือดซ้ำของขี้ขวายเละอยู่คนเม็ด
เออว่าอันนี้
คม
มาวังหนึ่งนี่เราอยากแหวกเก็บน้ำข้าวแล้วคือว่ามีเห็นผู้ขมนะ
เก็บเฟอ
นะอันพอขี้เล็กนะของหมูเขาอัน
ไม่จะมีเวลาไกลใส่ห้าวันนี้เวลายิงไกลไม่ได้มันได้เอาไปปิ้ง
ไม่เชื่อ
มันเต้นไปแล้วนี่เอาไปเอา
พี่น้องจ้า
นี่จะไปข้อน้ำเฟอเขานี่แหละจะไปเอา
อยากให้ได้กินน้ำเด้พี่น้องเอ้ยเตดังอยู่ห้อยห้อยพี่น้องจ้าตั้มมาม่าใส่หน่อไม้นอนพี่น้องเอ้ยขาดแต่หอยพี่น้อง
ต้มผัดแต่หอยกระดูกชิ้นใส่
จ้าน้องบริซื้อย่อมาใส่เนาะมือใหม่จากสิซื้อมาใส่ต่ำพี่น้องเอ้ยมาจ้ามากินน้ำเดี่ยวพี่น้องเอ้ย
คือสิแซ่บอยู่ มือไม่ผู้
แล้วเกิดไม่ได้เกิดนะ
สวัสดีพี่น้อง
บ่
มาพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด
มาเด้อลงมือแล้วเด้อ
มา
้อ
จ้ามาเด้อกินข้าวด้วยจ้า
เด้อมาเด้อ
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ตำมาม่ายั่วๆ
ตำมาม่า
เอาไปข้าวนะเอาไปเพิ่น
มันจะกินได้ต้องโย
ใครมั้ย
บงกับบงเวทนี่แปะ
จ้า สอบหัวคู่กัน
อืม
นี่ได้
แบบผักนี้
ใส่ตอนนี้เนาะ
มือผักเนาะ
พ่อไปแดงเนาะ
นี่ครับ
เอาบอสเดี๋ยวนี้
เขาไปได้บ่
ผักเนี่ย
พอแล้ว
เขาบอกเขาเจออะไร
ข้าวตัวจะได้พักไว้ทหาร
เขาจะมันเค็ม
นั่นแหละ
มันจะประกอบ
เพิ่มไหมเหรอ
ผักมันจะบ่ฮึ
เขาตัวผู้ก็มักไปอีตู้จ้ะ
ให้ตู้ให้แกงเฮ็ดวะ
มึงเห็นมากินแต่อัน
ถ้าตัวเขาเห็นตัวกินก็อันนั้นเห็นตับ
ทำตัว ตู้
ถ้าพูดมันงามไม่พูดมันกูดเนาะ ตัดมากินได้
ทำไมครับอยากคมเนาะต้มมันกิน
โอ้ยนางไม่ได้ต้มเสื้อไผ่แห้งนางต้มที่นอนนึง
ไปจิตตั้งอันนั้นอยู่ เอามือไว้อันนี้
เด้เจ้าจิว่าบ่มียุงบ่นี่
ขายุ่งยันบาปเหมือนบอกสอนว่า
อย่าทำร้ายมันเลยบอก
ไอ้ห้อยครับ
บ่ซ้อนกับบ่สบายแล้วพี่น้องโอ้เจ็บหนักเอิกคือเก่า แต่ก็ยังบ่ได้แซดหาเพิ่นซ้ำว่าไปอันเพิ่นว่าสิไปโรงหมอแขวง
เป็นตับแล้วข่อยว่า
เป็นอีหยังเฮ้ย
มันเจ็บหน้าเอิกมันแล้วมันเมื่อย
มันเป็นตับแล้วท้องมันไข่ใหญ่เขาใหญ่แถว
มันเป็นโรคอีหยัง
ก็ มาเป็นเมื่อย
มันบ่ได้เป็นหยังดอกสิเข้าพรรษาแล้วคือว่ากูสิจำอยู่นอกอยู่กูสิเข้าวัดเท่านั้น มันอยากเข้าวัด
โอดได้บ่บ่
เออ
พรรษาแล้วกูสิอดได้บ่กูสิเศร้าหลับได้บ่
ทางกองกับพี่น้อง
อีตูกะเฮ็ดกะออกบ่ได้เสียมากินสิมาอันนี้ก็ได้
แล้วก็ดูพี่ห่ามัน กินด้วย
แต่มาครัวได้น้องกับผักอีตูแต่เก่า
เออ
ผักและตำถั่ว
เอามันต้องปรับตัวนะเฮ้ยมันตัวพุ่มนั่นใช่นะ
พวกปีนั่น
ตำ น้ำจวงจวงนะใช่
ปิ้งเกียด
ไกลนะกับพ่อนอนกับพ่อได้นอนวนวน
นั่นเอา อยากอยู่ก็ได้
กับผักมะแงตำโทนี่
ลกหยาเท่านั้นวันไว้
โย่
เศร้าอ่ะ
มันบ่ลุกยังบ่ได้กินเลยเนาะ
เก่งกะลี
เขาบุษีเหรอ
ตู้ลีเลยนะ
เจ้าว่าสับหลาย
เอาหน้าคู่มือบ่
มันก็เห็นมือยัก มาลหลายคนจะมี
มือน่าตัวชื่อมา10 บาทได้สิน้อยอีหรอ
ชื่อเจ้า
อันเลย
คืออยู่สวรรค์นะ
แล้วบัดชื่อไอ้เปิ้นเห็นอยู่มันเต็มนานอยู่
ได้ซ้ำนี่ไหม
ยังไม่อึดพักเลยยังกี่ชื่อ
ซื้อแต่ว่า
คนมักหรอก คนมักซื้อ
มาเก็บอร
ยังไงซื้อ
เห็นมาตัดอารมณ์อยากกินปัดยืด ตัดเอาเด้อมา
ยังเอาแต่นี่กิน
บ่อีโต้เอาของนี้เอาขุดเอาสิน้อยนึง
กำลัง
หมอให้คนซื้อเอา
กินกับข้าวปุ้น
กูเอาไปอันว่างานนะกูให้มาอันลำดำนานะจะกินกับข้าวอัน เริ่มนะ
มันได้เลยมิ้นจะกินตะกี้นะมากมาก
ข้าวปุ้นหาได้
เออมาอันนี้ เสียบอยู่แล้วตัวเอาไปเชื่อหลับเชื่อพวกกัน
ลาบเป็ด ครับลาบเป็ด
นี่เป็นอันซื้อนั่นเนี่ยวิวินนั่นตัวละ130นะ
เดี๋ยว
หมดตัวแล้ว
เป็ด
เอามาปิ้งมาแล้ว
ตัวละ120
อืม
เป็ดอันนั้นบ่เฮ้ย
เป็ดป่าเนาะ
เป็ดปาดบ่
เอาเป็ดปะ
แต่พอกินแล้วมันแบบว่ามันมีได้ว่าถึงขั้นว่ามันห้ามคืนห้ามว่ามันเป็นอันนั้นเลย มันคันเนอร์มันนะคันอย่างนั้นเลย แล้วจะเอาไปปิ้งระวังหนาๆนะ
ฮะ แต่ว่าปีกมันนะครับมีแต่เป็ดปาดแล้ว
เนาะ
เพราะว่าบ่ให้กินเป็ดอันนั้นแต่ในภาคอันนั้นมันบ่ได้ดอกเป็ดกาขนาดปีกแบบนั้น
ก็ได้จะเป็นป่านั้นแล้ว มันไม่ได้เป็ดอันนั้นดอก อืม
บ่ได้ดอก
มันก็มีแต่เป็ดอันนี้แล้ว
ไก่อันนั้นเรียกไก่เนื้อนะก็ได้ เราเป็นไก่บ้านไหนไก่เหนียว มันไก่แบบผันนะ
อยากได้อะไรหญิงตะกี้เต้นห้ามถามมันจะตายได้แล้วมันคืน
ไก่กระดูกแข็ง
มันว่าจะตายได้แล้วมันคืนแต่เต้นครับปลาเราหรือมีเห็น
อืม
เราแล้ว
เด็ก
คนมันเยอะ
คนมาให้เอา
อบไก่
ต้องมาข้าง
มันน่ะอบเอา
ก็พี่น้องจ๋าขอเก็บภาพบรรยากาศติดตามย้ำแรงโอเพียงสำนึกกันแล้วกันพี่น้องจ๋าติดตามคลิปหน้ากันแล้วตอนนี้พ้นมาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี